ช่วงหลายวันมานี้เราไม่ได้เจอน้องนุชลูกสาวสุดสวยของป้าแก้ม มาวันนี้น้องฝากบอนไว้ให้เราต้นหนึ่งค่ะ ฝากให้ดูนะคะ ไม่ได้ให้เรา เราไปดูกันค่ะ บอนสีที่น้องนุชฝากให้เราดูนี้ ดูแล้วก็จะคล้ายกับบอนสีตระกูลมังกร ว่าจะเป็นเล็บมังกรหรือหนวดมังกรก็ไม่ใช่ เพียงแต่คล้ายตระกูลมังกร แต่ความเป็นไปได้น่าจะเป็นบอนสีท้าวทองอินทร์ แต่ไม่ใช่ลูกไม้น่าจะเป็นท้าวทองอินทร์ที่ผ่าแผง คงกำลังจะกลับมาหาน้องนุชนั่นแหละ พี่ว่าเป็นท้าวทองอินทร์ แต่ถ้าน้องนุชไม่ชอบก็จะให้ป้าแก้มก็ได้นะคะ คงรู้กันนะว่าป้าแก้มจะให้ใครต่อ